Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ ช่วงนี้อยู่กับหมวย และพิธีกรอีกท่านคุณก้องค่ะ
ครับผมคุณหมวย เช่นเคยครับ เรายังอยู่กับเทรดเดอร์อีกหนึ่งท่านที่สามารถเข้าผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ค่ะ
12 คนในซีซั่น1ได้นะครับ คุณสาวิทสมปองนั่นเอง สวัสดีครับ สาวิท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ย้อนกลับไปถามนิดนึงครับวิทย์ก่อนหน้าที่วิทย์จะเข้ามาในโครงการ Super Trader ในซีซั่น1ก่อนหน้านั้นเราทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อก็คือผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับ
เป็นฟรีแลนซ์ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
ออกแบบระบบพวกนี้ครับพวกเว็บไซต์
ออกแบบระบบเว็บไซต์
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ คือก่อนหน้านี้ก็คือลงทุนมาบ้างแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อมีการลงทุนอยู่แล้ว
ครับแล้วก็คือเราทำงานไปด้วยลงทุนไปด้วยแต่
ครับ
รู้สึกว่ามันถ้าออกมาลงทุนเต็มตัวนี่มันจะ น่าจะโอเคกว่า
น่าจะโอเคกว่าที่เราทำงานไปด้วยเพราะว่าอะไรฮะ
ครับ ใช่ ก็ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองเก่งครับ
ครับ
แต่ว่าพอออกมาจริงๆก็ ลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอนครับ
เป็นยังไงครับ รุ่มรุ่นดอน
ครับผม
พอร์ตการลงทุนไม่เติบโต
ค่ะ
เรียกว่าขาดทุนดีกว่าครับ
ขาดทุนเลย
เรียกว่าขาดทุน
ขาดทุนเลย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาสมัครซีซั่น1อะคะ
ก็ตอนนั้นคือพอเริ่มขาดทุนปุ๊บเนี่ย เห็นเขา รับสมัครอยู่
ค่ะ
ก็ใช้เงินลงทุนใช้เงินในการเปิดพอร์ตเพื่อจะแข่งขันเนี่ย100,000ผมก็เลยคิดว่า เรามาหาความรู้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
ถึงค่อยกลับไปลุยใหม่ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไม
ก็เลย
ก็เลยสมัคร
มาสมัคร
ก็เลยสมัคร
ค่ะ
ครับ
ช่วงเวลาพอดีกัน
ช่วงเวลาพอดีกันเลย
ที่เราขาดทุนมา
ที่เราขาดทุนครับ
โครงการเปิดพอดี
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วทำไม
ครับ
ตอนนั้นถึงไปคิดว่าเราเก่งแล้วแล้วถึงไปลงทุนก่อน
ก็เวลาวางแผนกับเวลาปฏิบัติบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับเหมือนตอนที่เรา ทำงานอยู่แล้วก็วางแผนมาอย่างดีแต่ว่าเราไม่ได้ action ตามที่ตอนทำงานนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเวลาออกมาจริงๆปุ๊บ
ครับ
เราก็ไม่ได้ action เหมือนเดิมครับ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็เลย
เพราะว่ามันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นเรื่องของ mindset
ค่ะ
ครับผมก็มีเรื่อง
mindset ด้วยอารมณ์ด้วยจิตวิทยาการลงทุนด้วย
ใช่ ใช่ตอนนั้นคือเรายังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนเต็มตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วเป็นยัง
ตอนนั้นถือว่าตอนเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย งานมันก็เหมือนกับคล้ายๆงานประจำเนาะก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ลงทุนไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มันมีอุปสรรคไหมสำหรับการทำงานไปด้วยแล้วก็ลงทุนไปด้วย
ก็มันต้องแบ่งเวลาครับถ้าสมมุติเราเป็นฟรีแลนซ์เราก็สามารถจัดการเวลาเราได้เองเพราะว่าตลาดเปิดตอนเช้าเราก็เทรดตอนเช้าตอนคืนเราก็ทำงาน
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเราก็ต้องทำงานตอนเช้าเราก็ไม่มีเวลาเรื่อง ไม่มีเวลาลงทุนครับผม
อืม ครับผม
ครับ
แล้วตัดสินใจเข้ามาในโครงการเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากเข้าโครงการก็จริงๆได้ความรู้เยอะเลยครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเทรด TFEX
เทติเฟก
ค่ะ
แต่ไม่มีเวลานะ
ครับ
พอร์ตเละๆไงครับ
อืม
แล้วคราวนี้ก็คือผมไม่คิดว่าออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วเราสามารถจะเทรดหุ้นได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบหุ้นมันต้องรอขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยเละ อืม
แล้วผมก็เลย มาเล่น TFEX แต่คราวนี้พอเข้าโครงการปุ๊บเนี่ยพอมารู้จักกับ
อืม
พี่ๆในวงการพี่ซันพี่เจน
ครับ ครับ ครับ
หรือครูปุยครูไก่อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะครับ
ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วหุ้นเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้ทุกวันเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เลยสมัครเข้ามาร่วมโครงการแล้วเป็น
ใช่ครับ
ครับ
ยังไงบ้างคะสิ่งที่ได้จากโครงการ
สิ่งที่ได้จากโครงการคือถ้าใครดูเทปก็จะเห็นว่าผมมาดื้อมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็คือผมก็เลย ได้ไปอยู่ในทีมของครูไก่
ค่ะ
ครับฟีนิกซ์นั่นเองครับ
ก็ ใช่ทีมฟีนิกซ์ครับก็ช่วยปรับ mindset ผมเยอะเลยครับว่าจริงๆมันต้องทำตามแผนไม่ควบคุมอารมณ์อะไรเงี้ยครับ
ครับ บรรยากาศในทีมฟีนิกซ์เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศในทีมฟีนิกซ์ตอนนี้ผมก็เป็น โค้ชผู้ช่วยด้วยในทีม
เป็นผู้ช่วยแล้วในทีมในซีซั่น 2
แล้วในซีซั่น2นี้ก็คือ แปลกมากครับก็คือคนที่เข้ามานี่ดื้อเหมือนผมทุกคนเลย
ครับ เหรอครับ
อืม
ครับทีมนี้ดื้อมากเพราะว่า
ค่ะแล้วทีมนี้เขาสอนอะไรนักลงทุนบ้างคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ
ครับก็ทีมนี้ก็คือก่อนอื่นเลยก็จะให้ ทำแบบทดสอบทางจิตวิทยาครับว่าเป็นคน
ค่ะ
ลักษณะไหนต้องเทรดแบบไหนเงี้ยแต่ว่าในทีมนี้คือดื้อหมดเลยก็คือ จะหนักไปทางเรื่องทำการบ้านครูไก่สอนทำการบ้านก็คือห้องนี้ขยันมากครับทำ
ค่ะ
อืม
การบ้านวันละ80ตัว
อืม
ถ้า ทีมอื่นก็ข้อขู่ทีมอื่นไว้เลยแล้วกันก็คือทีมนี้
ค่ะ
ครับ
ทีมผมนี่ทำการบ้านหนักมากนะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้ว
อ๋อทำการบ้านหนักมาก
ครับ
ทีมอื่นนี่ต้องทำการบ้านตามด้วยนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจเข้าร่วมโครงการบ้างคะ
ครับก็อยากจะฝาก เพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนหรือว่ายังไม่มีความรู้ครับก็เปิดใจครับ เข้ามาศึกษาหาความรู้ดูก่อน ใช้เงินน้อยๆในการลงทุน แล้วถ้าสมมุติมาสมัครโครงการนี้เราจะได้เพื่อนได้ครูที่สามารถ keep contact ไปได้ตลอด มีอะไรเราก็ปรึกษากันได้ครับ
ค่ะ
ก็มาสมัครกันเยอะๆครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ก่อนจากกัน ปีนี้ทีม Phoenix มีอะไรเด็ดๆรอรับลงทุนอยู่
ก็ ถ้ามาทีมผมก็
นอกจากการบ้าน
ผมว่าทีมนี้ครบครับหุ้นซิ่ง derivative หรือแม้แต่
ครับ
future ก็มี
ครับ
ค่ะ
หมด
ครับครบเครื่อง
เรามีครบ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
สนใจก็ลองไปที่ทีมนี้ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ใช่ครับขอบคุณมากครับคุณสาวิสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับคุณหมวยเช่นเคยยังสามารถสมัครกันได้นะครับผมกับโครงการ
ค่ะ
Super Trader ในซีซั่น2ครับผม ใกล้จะหมดเขตเต็มทีแล้ววันที่15กันยายนนี้เองนะครับไปติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
supertrader.co.th ครับผม
ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะเรา3คนและทีมงานลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ